ความฉลาดและก็ความเก่งนะคะ ก็คือความสามารถหรือว่าทักษะที่มีอยู่ และนี่นะคะก็คือ เก้า ข้อที่เป็นการเพิ่มความฉลาด ซึ่งมันอาจจะช่วยให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เลยก็ได้นะคะ และก็ช่วยให้สมองของคุณมีความเฉียบแหลมมากยิ่งขึ้น และยิ่งฝึกก็ยิ่งได้ผล เหมือนการออกกำลังกายค่ะ ที่ส่งผลดีต่อกล้ามเนื้อ ยิ่งฝึกฝนก็จะยิ่งแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ข้อที่หนึ่ง ฝึกเป็นคนนิ่งๆ พูดแต่สิ่งที่ดี ถ้าอะไรไม่ดีก็อย่าไปพูดมากค่ะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะถูกหรือว่าจะผิด แต่ถ้าหากว่ามันไม่ดี เป็นไปได้ก็ไม่ต้องพูดเลยก็ได้ เพราะการพูดในทางที่เสียหายนั้น มีแต่จะทำให้จิตใจของเราตกต่ำลง ข้อที่สองคือการฝึกเข้าใจธรรมชาตินะคะว่าอะไรๆมันก็ผ่านไป เมื่อมีความสุขก็ให้รู้ว่าเดี๋ยวความสุขมันก็ผ่านไป เมื่อมีความทุกข์ก็ให้รู้ว่าเดี๋ยวความทุกข์มันก็ผ่านไป เวลามีสถานการณ์แย่ๆเกิดขึ้น ก็ให้รู้ทันทีว่าเรื่องราวเหล่านี้ ก็เดี๋ยวคงจะผ่านไปเช่นกัน ข้อที่สามคือการฝึกไม่สะสมนะคะ การสะสมอะไรสักอย่างเนี่ยมันคือภาระ ไม่มีอะไรที่เราสะสมแล้วไม่เป็นภาระ เว้นแต่ความดีเท่านั้น นอกนั้นคือภาระทั้งหมดไม่มากก็น้อย ต่อมาข้อที่สี่คือการฝึกมองตัวเองให้เล็กเข้าไว้ค่ะ จงเป็นคนธรรมดา อย่าเป็นคนสำคัญ เมื่อเวลามีอะไรเกิดขึ้น ก็อย่าไปให้ความสำคัญกับตัวเรามากเกินไป ข้อที่ห้าคือการฝึกเข้าใจเรื่องของการนินทาค่ะ คนเราก็ต้องรู้ตัวว่าเราจะต้องถูกนินทาแน่นอน และเมื่อถูกนินทาขอให้รู้นะคะว่าเรามาถูกทางแล้วค่ะ ซึ่งนั่นแปลว่าเรายังมีตัวตนอยู่บนโลกนี้ ข้อที่หก ฝึกเป็นคนสบายๆ อย่าไปยึดติดกับความสมบูรณ์แบบมากจนเกินไป เพราะความสมบูรณ์แบบมันไม่มีอยู่จริงหรอกนะคะ มีแต่คนโง่เท่านั้นที่มองว่าความสมบูรณ์มีอยู่จริง ต่อมาข้อที่เจ็ด คือการฝึกให้ตัวเองพ้นจากการเป็นทาสของเงิน เราจะต้องหัดพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมี ใช้อะไรอยู่ก็จงพอใจกับสิ่งนั้น การที่คนเราจะเลิกเป็นทาสของเงินได้ ก็ต้องเริ่มจากการรู้จักเพียงพอก่อนค่ะ เมื่อรู้จักเพียงพอแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องหาเงินมาก และเมื่อไม่ต้องหาเงินมาก ชีวิตก็มีโอกาสทำอะไรที่มากกว่าการหาเงินด้วย ต่อมาข้อที่แปด คือการฝึกอยู่กับปัจจุบัน เมื่อเรากำลังรู้สึกหดหู่ใจ นั่นแปลว่าเรากำลังอยู่กับอดีตค่ะ เมื่อเรากำลังรู้สึกกังวลใจ นั่นแปลว่าเรากำลังอยู่กับอนาคต หากเรากำลังรู้สึกดีและมีความสุขก็แปลว่าเรากำลังอยู่กับปัจจุบัน พระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าให้ทำทีละอย่าง โฟกัสทีละงาน แล้วทุกข์จะเข้าไม่ถึงใจเรา สุดท้ายนะคะ ข้อที่เก้าคือการฝึกให้ตัวเองเสียสละและยอมเสียเปรียบคนอื่นบ้าง การที่คนคนหนึ่งยอมเสียเปรียบคนอื่นบ้าง เป็นเรื่องที่จำเป็นนะคะ ใครก็ตามที่บ้าความถูกต้อง บ้าเหตุบ้าผลอะไรเงี้ย ไม่ยอมเสียสละอะไรเลย ไม่นานค่ะ คนคนนั้นก็จะเป็นบ้า กลายเป็นคนที่ถูกทุกอย่าง แต่ไม่มีความสุข เพราะต้องปะทะกับคนรอบข้างเต็มไปหมด เพื่อความถูกต้องที่ตัวเองยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง